จะเล่าเรื่องนี้ให้ก่อนให้เป็นความรู้นะคะพอดีวันนี้ครูนัทอ่านพินัยกรรม นะ มีการทำพินัยกรรมของคุณยายที่อายุมากแล้วนะคะ <coughs> คุณยายมีอายุมากแล้ว แล้วก็คุณยายมาทำพินัยกรรมกับครูนัทเนี่ย ก่อนจะเสียชีวิตได้ไม่กี่เดือนเหมือนคุณยายรู้คุณยายก็ เห็นหลานก็เล่าให้ฟังนะคะว่า คุณยายก็เตรียมนู่นนั่นนี่สั่งเสียอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าอยากทำพินัยกรรม ให้หาทนายทำพินัยกรรมนะก็ พอ ครูนัทเห็นอายุอะไรแล้วนะคะก็ส่งไปตรวจร่างกายนะส่งไปให้แพทย์ตรวจนะเราต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะให้แพทย์ตรวจว่า สามารถเข้าใจและตอบคำถามได้ไหมมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีหรือไม่นะคะ แล้วก็มาทำพินัยกรรมนะคะเราก็จะทำพินัยกรรมตามที่ ตัวความ หรือผู้ทำพินัยกรรมนะคะ ต้องการ <coughs> นะคะ เนื่องจาก พินัยกรรมฉบับนี้เป็นพินัยกรรมตัดทายาทอื่นไม่ให้รับมรดก ให้ทายาทเพียงคนเดียวนะคะ ที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกนะพินัยกรรมฉบับนี้ ก็เลย ต้องใช้ความระมัดระวังมาก ประกอบกับตัวเจ้ามรดกนะคะมีอายุมากต้องตรวจต้องให้แพทย์ตรวจแล้วมีหนังสือ รับรองมา ตอนทำพินัยกรรมนะคะเราก็ให้พยานสองท่านซึ่งพยานจะต้องไม่ใช่ผู้รับพินัยกรรม นะเข้ามาอยู่ในห้องทำพินัยกรรม แล้วก็ คุณนัทก็จะต้อง พูดคุยตั้งกล้อง มีการตั้งกล้องบันทึกคลิปไว้ทั้งหมด นะคะพูดคุย สนทนากับคุณยายนะถามชื่อให้คุณยายตอบว่าคุณยายชื่ออะไรนามสกุลอะไร วันนี้มหาทนายความต้องการอะไรคุณยายตอบเองทั้งหมด ต้องการทำพินัยกรรม ถามว่าคุณยายมีความต้องการทำพินัยกรรมแบบไหนต้องการทำพินัยกรรมให้คนนี้ได้รับ มรดกส่วนคนอื่นไม่เอาไม่ให้เลย คุณยายก็พูดด้วยตัวของคุณยายเองถูกบันทึกไว้ ในคลิปไว้หมดแล้วนะคะแล้วคุณนัทก็จัดทำพินัยกรรมแล้วอ่านให้คุณยายฟัง ว่า เทปก็บันทึกตลอดที่คุณนัทอ่านนะคะว่าคุณยายฟังให้ดีนะคะผิดตรงไหนให้ท้วง อ่านตลอดตรงตามความประสงค์มีการเซ็น พยานก็ลงชื่อในพินัยกรรมเรียบร้อยครบ2คน แล้วก็คุณนัทก็ทำการปิดผนึกพินัยกรรมเซ็นคาบกำกับ นะแล้วก็ไปให้กล้องดูบัตรประชาชนของทุกคนไปไว้ที่หน้ากล้องให้กล้องถ่ายเห็นนะคะทุกอย่างในห้องนี้ที่ทำเห็นหมดนะคะชัดเจนหมดเอกสารทุกฉบับแล้วเมื่อกี้นี้ก็มาอ่านพินัยกรรมกันนะคะทายาททุกคนมา ก็มีการเอาซองไปใส่กล้องให้เห็นว่าอันนี้ซองยังไม่ได้ถูกตัดนะ ปิดผนึกเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะให้ทายาททุกคนดูซองว่าซองพินัยกรรมไม่มีการตัดทุกคน รับในคลิปหมดเรียบร้อยแล้วว่าซองสมบูรณ์ไม่มีการตัดซองนะคะแล้วครูนัทก็ตัดซอง แล้วก็อ่านพินัยกรรมตามนั้นเลยเรียบร้อยก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนที่เหลือก็เดี๋ยวรวบรวม เอกสารทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะนำไปยื่นคำร้องขอต่อศาล ให้ศาลสั่งให้ผู้รับพินัยกรรมเนี่ยนะคะเป็น ผู้จัดการมรดกแล้วถึงจะนำไปทำธุรกรรมในทางจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินของเจ้ามรดกได้ก็เป็นอันเรียบร้อยอันนี้ก็ ให้เป็นความรู้ไว้นะคะในการทำพินัยกรรมนะคะ